สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เสือน้อยตอนเช้าให้กินยาก่อนอาหาร แล้วเขาก็กินอาหารเม็ดได้บ้างนิดนึงนะคะ ก็ให้เขาอยู่ในบ้านนะคะ ก็ดีใจขึ้นมานิดนึงนะคะ ที่เขา <coughs> ยังกินอาหารให้อยู่นะคะ ถ้าไม่กินเลยนี่จะน่าเป็นห่วงนะคะ ก็ให้กินยาลองดูไปก่อนนะคะ ว่าเขาจะดีขึ้นไหมนะคะ แล้วเมื่อคืนนี้ก็ให้เด็กๆกินไผ่เงินกันนะคะ ตื่นเต้นกันใหญ่นะคะ อยากกินมากนะคะ เพราะว่านุกผ่านร้านขายต้นไม้ด้วยนะคะ เมื่อวานที่พาเสือน้อยไปพบหมอนะคะ แล้วก็เลยได้ซื้อมาฝากพวกเขา3ต้นนะคะ3ต้น อีกกรงหนึ่งเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะคะ เขากินเหมือนกัน ส่วนพวกในบ้านในกรงนุกก็เอากรรไกรตัดหนีบๆยอดไปให้กินนะคะ ก็เด็กๆอยู่ในกรงเขาก็น่าเห็นใจอยู่นะคะ น่าเห็นใจอยู่ แต่ว่าจะปล่อยก็ไม่ปลอดภัยนะคะ ก็เลยคิดว่าวัยกำลังซนก็อยู่ในกรงนี่แหละ โตขึ้นมาก็ปล่อยได้บ้างนะคะ ทำหมันแล้วปล่อยได้บ้างนะคะ ปล่อยให้เขาออกไปผ่อนคลาย รู้จักโลกภายนอกบ้างนะคะ รู้จักว่าภัยอะไรเอาตัวรอดอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างบางทีก็ปล่อยพวกหนุ่มๆที่ทำหมันแล้วออกไปเล่นบ้างเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่ไปไหนไกลนอกจากในบริเวณบ้านเนี่ยค่ะ ค่ะ ถ้าทำหมันหมดก็น่าจะได้ให้เขาไปเรียนรู้อะไรข้างนอกบ้าง เจ้านายเจ้าขุนเงี้ยเขาก็กลางคืนเขาก็เล่นอยู่บริเวณในบ้านเนี่ยค่ะ ก็ปล่อยเขาเหมือนกัน เรื่องของน้องแจนนะคะ หนูก็ต้องกราบขอบพระคุณน้องแจนที่ดูแลเจ้าหมาสองแสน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 หวานกับแสนสวยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ หนูคิดว่าท่านคงไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ ท่านช่วยเหลือมา แล้วก็มีพี่กุ๊กไก่ แล้วก็มี FC ท่านอื่นที่สมทบมา จะมากจะน้อยนุกต้องกราบขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ นุกจะซื้อให้น้องเป็นรายอาทิตย์รายสัปดาห์นะคะ ข้าวสารนุกซื้อแล้วนุกจะทำคลิปทุกครั้งที่เอาไปส่งน้องนะคะ เพราะว่าถ้าซื้อกระสอบใหญ่ให้ปุ๊บเนี่ย อะไรอะไรบางทีมันพลิกแพลงมันเปลี่ยนได้นะคะ อย่างญาติพี่น้องเขาก็เห็นแล้วก็อยากได้อยากมารบกวน นุกคิดว่านุกน่าจะวางแผนดีที่สุดแล้วนะคะ เรื่องที่ว่านุกจะไม่ช่วยน้องนี่ไม่เป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้ามีท่านผู้ใหญ่ใจดี FC สนับสนุนมา คือนุกต้องช่วยอยู่แล้ว นุกต้องให้น้องอยู่แล้ว ไม่มีทางว่าจะเห็นแก่ตัว ไม่ช่วยไม่ทำนะคะ เพราะว่านุกก็เป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่งที่หมู่บ้านเขาก็รู้อะค่ะว่าเราก็ไม่ใช่คนจะไปเป็นแบบ ถ้าเราเอาภาระไปให้คนอื่น อย่างเช่นน้องแจนเนี่ยแล้วเราไม่ไปดูแลพวกเขาอะแล้ว เราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน <laughs> ไม่ได้ห่วงหน้าตาหรอกค่ะ แต่เรามีจิตสำนึกอยู่ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะ เตรียมไว้ให้แล้วค่ะข้าวสารเย็นนี้กับอาหารของเจ้าสองแสนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวนุกจะทำคลิปให้ชมนะคะ ตอนเย็นนุกเข้าไปเกือบทุกวันละค่ะ เข้าไปเกือบทุกวันเอาอาหารไปส่งพวกเขานะคะ วันนี้นุกก็รีบทำคลิปนะคะ รีบทำคลิปเมื่อมีเวลามีคาบว่างนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะสองแสนกับพวกน้องแจนเขาจะมีข้าวสารอาหารกินแล้วนะคะ อาหารนุกก็ไปส่งทุกวันนะคะ อาหารหมานะคะ แล้วก็นุกได้ซื้อยาถ่ายพยาธิมา 4 เม็ดนะคะ 4 ตัวนะคะ หมาบ้านน้องแจนนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้จะได้เอาไปให้พวกเขากินนะคะ ยาถ่ายพยาธิซื้อมาจากคลินิกสัตว์เมื่อวานนี้นะคะ มีหมาจรตัวหนึ่งไม่รู้เขามาจากไหนนะคะ เขามาอยู่บ้านน้องแจนก็เลยต้องให้เขากินด้วยนะคะ ไม่ได้ไล่เขาหนีนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นเจอกัน อันนี้ก็ถ่ายแต่ข้าวสารนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ